ครับเรามาดูเรือคู่นี้ครับเป็นรอบรองชนะเลิศประเภทก
ใช่
สามสิบใบพายครับดูสิว่าใครจะขึ้นไปชิงกับในนามของสิงห์รังสิต
ถูกต้องในเมื่อสิงห์รังสิตไปยืนรอแล้ว
ครับไปไปนอนรอได้ไหม
ยืนรอดีกว่า
ยืนมันเมื่อยนะนอนดีกว่าไหม
ลองน้ำออก
มาเลย
เอารวยต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างผายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำก็จุกกระจายหัวผายท้ายเปิดร่องน้ำแดงเหลือเก่งมีคำน้ำหน้าว่าประกายเพชรประกายเพชรเรือตำบลบ้านผมแต่ว่าใช้ชื่ออยู่เนินมะปางไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเรือมีสองนามสกุลไล่บทไล่เบียดเจอกับร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินเรือดีไม่ธรรมดาเพชรน้ำค้างเฮียกุยสนับสนุนมาเอารวยฝีพายดีพี่ขึ้นมาฝีพายบีดีขึ้นมาประกายเพชรบ้านเราใจหายแล้วเว้ยจะตามทันหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละครับต้องขอกราบนมัสการหลวงพ่อสวัยคำพิโลวันนี้ก็มาให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาดูสิว่าจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทำเรือให้ได้แชมป์หรือไม่ในเมื่อเจอกระดูกชิ้นโตอย่างสิงห์รังสิตแต่เจ้านี้สบายใจได้ในเมื่อระดีเทพอัมพรินดึงสโตกโยกยาวๆและแล้วระยะนี้เพชรน้ำค้างเรือดีจากวัดปัญจทายิกาว่าจากจังหวัดปทุมธานีโดยท่านนายกต้นคงจะไม่ห่านสู้ปล่อยเรือดีในร่องน้ำแดงประกายเพชรวัดวังจิกอัมพรินวัดทะม่วงเข้าเส้นชัย
ครับ จะสู้ได้ยังไงแล้วก็มาสองวัดเลยอ่ะ
ก็ยังเก่าอยู่ครับ
วัดใหญ่ๆอย่างนั้น
เจ้าเก่งโพธเดชแจ้วท่าขมิ้น
ครับ
ทีมงานนี้ยังแข็งแกร่งอยู่ครับ
ดีนะปุ้ยไม่ไม้ปุ้ยติดบอลอยู่ครับกรรมการยกธงแดงครับประกายเพชร
ครับ
อมรินทร์ครับประกายเพชรอมรินทร์ชนะครับในเรื่องนี้